สวัสดีครับ วันนี้คำผานมาแนะนำความรู้นะครับ สำหรับผู้ใดมักแบบประหยัดไฟครับผม มักแบบประหยัดไฟชุดนี้เลย ชุดนอนนากับพัดลมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะต่อให้เบิ่ง สายแดงนี่คือขั้วบวกนะครับ สายลบ สายดำคือสายลบนะครับ เสียบเลย โอเค ทำงานนะครับผม ลองเสียบปลั๊กเบิ่งนะครับ เอ้ย หมุนครับผม ชุดประหยัดนอนนาครับ เหลือแต่แผงโซลาร์เซลล์ อันนี้สั่งใน บ่บอก ให้ทักเข้ามาถามเอานะครับ ว่าร้านค้าร้านใดครับผม ผมว่าผมซื้อเอานะครับ ชุดนี้อยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนี่ละ 2,000 กลางๆ ไปปลายๆ อยู่ กลางไปหาปลายครับผม ผ่าน พัดลม พัดลมเป็นงาน โอ้ย เย็นวีวีแล้ว โอ้ แต่ว่าฝุ่นหลาย <laughs> โอ้ เย็นนะครับ แล้วก็จะมีตัววัดบอกไฟพร้อม คือตัวนี้ เดี๋ยว มันปีนท้อง นี่ วัดบอกไฟ บอกพร้อมนะครับ โอเคครับ ขอจบเพียงแค่นี้ครับผม